หมอติ่งอยู่เวรค่ะ
น้องน้องไปเตยเราไม่เตยเราพี่แป๊บนึงนะ
เราไปหนาดเหรอ
ฮะ
พี่ไปหนาด
น้องใบเตย
เราไปกันไปไหน
ใบเตยดีใจตายเลย
โอ้ยหนูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ได้ยัง
ก็ตรงเดิมไหม
เออก็ตรงเดิม
ส่งมาตอน
ก็ทรงกลางว้าว
ก็ใช่ไง
กลางว้าว
กลางเช้าเช้ากลางวันเย็น
ที่ตรงนี้ไปเรียนปะ
วันนี้ไม่ได้เรียน
ไม่มีเรียนค่ะ
บอกไปอ่านหนังเลื่อนสอบอะไรคะแนนเลื่อนเลื่อนสอนอ่ะ
วันที่สามสิบหนูมีงานไหมอ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ย
แม่สามสิบมีงานไหมนะ
ตารางยังไม่ออก
มีใช่ไหม
พฤหัส
ตารางออกวันนี้ไง
คุยงานอ้วกวันนั้นเปล่าโอ้วันจันทร์
พฤหัส
วันนั้นวันจันทร์แม่วันยี่สิบเก้า
ทำอะไรอ่ะ
ไปห้องพี่นัท
ทำไมติดอะไรสอบอ่ะ
สอบสอบ
อ๋อสอบลาดิเราอีเมลลาเขาเปล่า
บ่ายครึ่ง
ลางานนะไม่ใช่ลาสอบ
ไม่ได้สอบลาไม่ได้
ให้ลางาน
วันพุธวันพุธ
ปกติต้องอีเมลให้คนจัดเขารู้ไง เคยอีเมลมาก่อน
น้องสอบวันอังคาร midterm
อ๋อวันอังคารเหรอคะ
สามสิบกรกฎาคมสอบ midterm
แม่วันอังคารทำอะไรเหรอ
ตารางยังไม่ออก
ใครเงินเดือนออก
ออกแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เดือนออกวันจันทร์
เอ้าก็เงินน้องไม่ได้ออกทุกวันนี้ค่ะ
เงินเดือนออกแล้วไง
เงินเดือน
เงินเดือนออกไปแล้ววันที่สามสิบวันจันทร์มีงาน
เงินเดือนออกแล้ว
เงินเดือนออกทุกยี่สิบห้า
เงินเดือนออกยัง
ออกวันนี้ออกวันนี้ค่ะ
เอาแม่เงินเดือนออกแล้วนี่
แม่ยักษ์เหรอ
มันออกตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าหรอ
เช็คไง
แม่ไม่ยอมไปด้วยแม่ไปธนาคาร
เอาเช็คไปขึ้น
แม่ไปธนาคารมาวันนี้
ไม่บอกเนทนะ
เนทแจ้งเปลี่ยนเลขที่บัญชี
ต้องให้แม่
อายัดอายัด
ให้แม่เก็บ
ห้ามห้ามเบิก
พี่วีนั่งไปนะ ดีละ
เอา
ที่มองกล้องทั้งหมดอะไม่ได้หรอกนะ
ติดฟันก็ไม่บอกกันเด้
เนทเราท่าแน่นอกเลย
อืม
พี่บอลก็จะบอกเหมือนเลย
ใบเตยไง
เขายกออกแล้ว
เขายกออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย
เอาไปเอา
พอเขาพอเขาพูดผิดนะ เต้นเลยอะเขาบอกว่าน้องใบเตยอะไรก่อน เต้นเลยเต้นอยู่หน้ารถเลย
ยังใบเตย
ดีใจดีใจ
ได้ยินครั้งแรกนึกถึงแท็กซี่เลย
ฮะ
นึกถึงแท็กซี่
ทำไม
ใบเตยติดหลังรถเลยนะ
พี่บอล
พี่ไม่ได้นึกถึงไปเตยอาสยามแล้วบอกผมตอนแรกเขาเล่าให้ฟัง
พับไหมหรือว่าเป็นใบๆเลย
เป็นกรรมเป็นกรรม
เป็นการแบบไม่ไม่พับเป็นดอกด้วยใช่ป่ะพี่บอล
ถ้าพับเป็นดอกที่บ้าน
น่าจะสะบัดมือทำไม
ดูดกลิ่นดูดกลิ่น
เนทอยากดังเร็วไหม
ฮะ
อยากดังเร็ว
ไม่เป็นไรเท่านี้แหละ
พอก่อน
ทำไมทำไมจะให้หนูทำอะไรเนี่ย
พอก่อนเหลือตั้ง
เพิ่งเพิ่งหนูขอเคลียร์หน่อยวันนี้ลูกหนูประกบกับไว้ทำไมต้องเอาลูกหนูหลับตาด้วย
ใครอยู่
ใครท
หนูไม่รู้แหละหนูจดโหไว้ดูดีมากแต่เนทอยู่เงี้ย
รู้เลยว่า
ก้าวลงได้ไงอ่ะ
คนทวิตก็เป็นไบอะชัดเจน
ไม่ใช่เราเราไม่ไป
ำสวยไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้ใครไม่รู้ทำมา
ปกติหลับมากกว่าลืมไง
ไปเท่มาก
เออแต่แบบเนทอย่างเงี้ย สวยมากน้องมาถึงแล้ว
ให้ใส่แว่นทีหลังอ่ะแก้ด้วยการใส่แว่นแล้วได้ไม่รู้ว่าตาเราเป็นยังไง
ไม่อยู่ในช่วงหนูกำลังหลับกำลังหลับตาพอดีไง
อืม
แหมคนเราก็ต้องมีหลับตาบ้างสิไม่ใช่อย่างนี้ตลอดอ๋อเซ็กซี่อ๋อไม่น่าล่ะเขาทักผิด
ไปเจอกันดี
เอายุงยุงเหรอยุงชอบยุ่งกับพี่บีอีกแล้ว
เนื้อหอม
บ้ายุงมันตอมของดำไงก็รู้อยู่เรื่องจริงป่ะล่ะแกลองใส่เสื้อดำมาดิ
มันตาบอดมันจะตอมของดำ
ก็ใส่
ใส่เสื้อขาว
ใส่เสื้อดำบ้าเหรอแกเคยเห็นคนขาวโดนยุงกัดอ่ะ
พี่บอลว่าพี่อีกแล้ว
โอ้พี่บอล
พี่บอลก็โดนนี่
พี่ไม่อยากว่ามาก
ความจริงไปเล่นทำไมเรา
ไม่ได้กินข้าวอยู่นี่
ว่าพี่ตลอดเลย
แหละ
กินข้าวต้มมาแล้วนะเนี่ยนะ
สามทุ่ม
กินจุว่า
ถ่ายรูปรูปรูป
ใกล้ไงใกล้อยู่ไกลไงอภิสิทธิ์ชนนะนี่นี่
เอาไว้สอง
เขาไม่ได้กะถ่ายไง
ดูดีไหม
จ่อกันเต็มแล้ว
อุ้ย
ไอ้เนี่ยดูนี่ดูดี
จ้ะหน้าบาน
พี่บอล delete delete delete
เนี่ยต่อไปอย่าไปยืนที่สูงให้คนถ่ายรูปรู้ป่ะเห็นคาง
เห็นเหนียง
ถ่ายเสยเนี่ย
แบบที่ไม่แบบที่นี่มันถอดถ้าคนยืนเตี้ยกว่าถ่ายไป
อ๋อ
เห็นเหนียง
ขึ้นอย่างเงี้ย
ต่อไปห้าม
เออเสยไง
ท่านที่มันถอดแล้วยืนข้างบนเราถ่ายข้างล่างใช่ไหมอย่างอย่างดีคือเสมออย่างเตี้ยกว่าได้หมด
งั้นเราก็ต้องหาเก้าอี้มายืนต่อดิ
เออเพราะว่าถ้า
ต้องหาเก้าอี้เหรอวะ
หน้า
ยืนก็ถ่าย
ตอนลงมาละ
พี่วันทำไมเน้นขนาดนั้น
มีนะไม้ชินละ
เขายิงแฟลชให้หนู
นี่เขาเรียกไฟไฟโฟกัส
ไฟไฟอะไรนะไฟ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 สปอตไลท์
ไฟสองเขียด
สองเขียด
เมื่อกี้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 ไปเติมแก๊สมา เมื่อกี้ไปเติมแก๊สปั๊มแก๊สใช่ไหม
ห้ามลงคลิปตั้งแต่น่าเกลียดเสียภาพลักษณ์หมด
ศิลปินเติม
ก็เติมน้ำมัน
ทำไมอ่ะ
เติมน้ำมัน
เติมเชื้อเพลิง
แวะปั๊มหนูพูดว่าแวะปั๊ม
นั่นแหละแก๊สรถยนต์อ่ะ แล้วนี่พอเข้าไปใช่ไหม ก็เลยเข้าไปเข้าไปจอดปุ๊บปุ๊บเขาเลยหมุนกระจกลง พี่ขาเติมแก๊สหน่อยค่ะ เอาเอาเต็มถังเหรอคะ ใช่ค่ะ แก๊สอะไรคะ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเหรอครับ พี่แก๊ส แอล พี จี ค่ะ อยู่นู่นครับน้อง มันร้านเดียวกันน่ะแต่ไม่เห็นไง
ทำเป็นตาโตใส่เขา
วีนมากเลยอ่
ทำเป็นตาโต
นู่นครับน้องพี่ขอโทษ แหมก็มันออกเขียนว่าแก๊สรถยนต์ใช่ไหมหนูก็เข้าไปไงแล้วไอ้ร้านแก๊สน่ะมันอยู่มุมทางนู้นน่ะ
ไม่ไม่พนักงานแก๊สเติมแก๊สรถยนต์กับเติมน้ำมันอ่ะคนละเกรดกัน
อ๋อเหรอ
คนละคนละรายได้กัน
อ๋อเขาว่าหนูดูถูกเขา
เออ
เขาบอกกูตาอัพหนีไปปั๊มน้ำมันแล้ว
เออเดินข้ามมาสามก้าว
แล้วใครบอกให้มันหลบมุมอ่ะ แหมแล้วก็ทำเป็นโกรธก็เจ้าเดียวกันแหละ
ทำไมมันอยู่ในปั๊มเดียวกันอ่ะ
มีเยอะแยะเดี๋ยวเยอะแยะ
เออ
แล้วต้องอ้อมไปนะ ไปจอดตรงนั้นเลยต้องอ้อม
มันไม่
หน้าหลายคนเลย
มีหลังรถ
มันแยกถัง
หลังรถที่น้ำเต็มเลยเด็
มันแยกค่ะเพราะว่าแก๊สมันจะเป็น
เติมแก๊สก็แถมน้ำ
มันไม่ได้ลง
ใช่ไหม
อุ้ยปั๊มนี้ได้ให้แค่ขวดเดียวเองขอนแก่นร้อยละขวด
เออใช่เราแสดงว่าเราโดนหลอกไปเติมที่ได้ร้อยละขวด
งั้นขับไปเติมขอนแก่น
เออแล้วก็
ต้องขับไปขอนแก่นนะ
เมื่อกี้แค่ขวดเดียวเองตั้งสี่ร้อยห้าสิบ
ต้องขับไปขอนแก่นนะ
สี่ร้อยห้าสิบเลย
รถหนักเพราะน้ำนี่แหละ
ถังใหญ่อย่างนั้นเลยเหรอ
เปล่าไม่ได้เติมนานแล้ว
ใช้เปลืองนะเนี่ย
เฮ้ยรถนี้ตั้งหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย
แกงใช้แก๊ส
พี่นิกใช้แก๊สใช่ไหมเห็นไหมพี่นิกก็ยังใช้แก๊สเลย
รถยุโรปไง
เออหนูก็รถ
แก๊สหุงต้ม
หนูรถญี่ปุ่นเหรอไม่ใช่ฮอนด้า
ฮอนด้าที่มีขายในประเทศไทยเท่านั้นด้วย
ใช่ถูกต้อง
เหรอ
ใช่
อ๋อดีแล้วของไทย
จริงๆเราไทยใช้แต่เจริญ
เงินเขาญี่ปุ่น
ได้ตังค์
เงินส่งกลับไปสำนักงานใหญ่
ใช้ครบปีเขาคนก็จำไม่ได้รุ่นอะไรลอยรอบกันนะ
เขาทำประกันแล้วก็ต้องใช้คุ้ม จบค่ะ
อะไรเข้าไป
อะไรเลย
ดูแต่ละว่ากันนะ ดูแต่ละท่าที่ได้ดิ
น้องเนทลองพูดเยอะๆแต่ยืนนิ่งๆได้ไหม นิ่งๆนะแล้วพูดพูดเยอะ
ปากขยับก็ไม่ใช้ชาร์จอยู่ดีอะ ลองพูดจนไม่ใช้ปาก
ๆเอ้า
ใช้อะไรใช้เหงือกเหรอได้รูปเดียว
ขยับจมูกเอา
พูดพูดด้วยสายตาพูดด้วยสายตา
เออ
นึกอะไรพูดมาก
ดมากๆปีกปีกจมูกขยับ
แสดงอารมณ์นี่
แรงอารมณ์แรงอารมณ์
นี่นี่คาร์ด acting
โหถ้าทำหน้าขนาดนี้ก็ว่าชอบนะ
พี่บอล ถ้า acting จะอ่อนขนาดนี้
เร็วกูเงาะ
ให้พุงเขาพักเข้าห้องนอนดิ
กี่โมงเหรอ
ฮะ
สี่สิบ
มาเร็วนะลงเราไม่ติดอ่ะ อืม
เขาขึ้นฟิต
เขาตกลงไม่ติด
เที่ยงไปเลย
ก็บอกแล้วว่าให้ลองสตาร์ทดู
ไม่
เอ้าไบร์ทตกใจ
อะไร
หิวจะตาย
ตาย
ยายแบกเกา
เขาบอกหิวจะตาย
ถังขยะ
ก็พี่น้อยต้องหันมามุมนี้
เออ ขยับมาหน่อย
ผมจะผมจับไหม
โอ้ยตรงนั้นไม่มีแสงไหมอะแสงหาย
แล้วถ่ายก็คนก็ง่าย
เลยมาทางนี้
น้อยมีฝั่งนี้
น้อย
เราอยู่นู้นเขาเขาแหวกให้แล้วเขาแหวกให้แล้ว
ให้พี่น้อยเขาสักลูกนึงนะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆนะ
เอาสวยๆจะได้ไม่
เออ
เข้าไปอีกจะได้ไม่รู้เรื่อง
อย่าตีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาว่าหลับตาอีกนะอย่าอย่าอย่าหลับตานะอย่าหลับตานะ
ถลึงไว้ถลึง
ตาลึงไว้
ตาแห้งเอาน้ำตาเทียมเอ้ารถนี่
เออ
น้ำฉีดเลย
รูปนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่หลับตา
อ่าได้สวยแล้ว
อยากได้รูปแบบไหนลงเอาให้เอาให้จัดไป
รูปนี้แหละ
พี่ก็จะหารูปที่ไม่สวยก็
เนี่ย
รูปที่ไม่หลับตา
ขึ้นอยู่กับคนเลื
คือเบอร์
อกชัดเลย
รูปไม่หลับตาเบอร์
บอกรูปที่สวยก็ไอ้นี่ไว้ใช่ไหมเก็บ
ไอ้รูปที่ชัด
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดูเอง
ฮะ
เฮ้ย
กระปี้กระเป๋า
แม่กระเปียปาก
อย่าให้แม่ดูยางนี่ไม่ได้
อย่าอย่าพยาบาลปลุกเสกมาแล้วอย่างดี
เดี๋ยวติดเดี๋ยวออกข่าวด้วยเดี๋ยวออกข่าว
เนี่ยไอ้ดีบอกปากดีบอกปากไปยัดปากไปหน่อย
ใช้หลอดดูดเลย
บอกแล้วใบอ้วกมาเป็นอะไรเถากงเถากล้วย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ตำของดำใส่
เมาอ่ะ
เจียนไปเถากล้วยออกมาปากเลี้ยงออกมา
จริงๆเพิ่งกินกล้วยมา
ไม่น่าเราวันนี้มวนมวนท้อง
เอ้า
ไม่ได้ยินไว้
เหรอ